คนเอาโลด
มันแห้งเอง
บ่ป้ากี่บอง
เป็นหยัง
คนคือหลายแท้
โอ้ยงานฟรี แต่ลองเอาสังกะสีมาล้อมเก็บแบบบางทีมีคนพ่อเคืองเนี่ย
แม่นบอก
เฮ้ยหมูจักกุมภาวะบ่อีปอบ
ไปหยังกลุ่มพม่าลิงหลายติ
ที่ที่หมักมวน
มาสุปีพี่น้องขลายสุปี
แต่มาสุปีกับหลายสุปีตัว เดินบักใหญ่บักเกือ
เออ
เอ้ยแต่ว่า
บ่เป็นบ่ได้แม่นฟรีเลยตรง
เป็นหยัง
ข้าเจ้ามีบาทอยู่นะอันวัดประตูโค้งนั่น
ปาดกันไปอย่างมู่หนึ่งปีนหัวเขาเนาะ
วางดอกไม้ คือสิปีนเขา
ก็มังสแล้วแต่ว่ากูบ่เงินอย่างเดียวนี้
มึงก็เนี่ย
กูเงินซุมาปูสารไปตะไบสองพุทธแหม่
นี่อยู่บ่
ก็มีแต่กูเบิ่งคักเบิ่งแหน่แดกเต้นแดดแดดแดกก็ยังมาคุ้มปูอยู่ แล้วจักว่าหันเขาที่ตั้งหันหน้าไปทางไหนละมุนปูซาไส้ใหญ่อย่าง ไม่ใช่หนึ่งหมุนไปปูหอใต้ท้องรถ10 ล้อก็ยัง ว่าไม่ใช่จะสิหมุนเขาไปยังแดดก็รถเหยียบข้อเจ้าเดี๋ยวกูวางสิ
เออออกมาบ่ล่ะ
บ่ออกจะมาได้โทกข่าวออกมา
เพิ่นดีอกดีใจโดนๆเที่ยวหมอลำใจเกินร้อยสิมาลำทางนี้ คันบ่มาปูศาสตร์มันจะได้นั่งหนามันจะได้เห็นหมอลำชัดเนี่ยอีแม่นั่งข้างหน้าเห็นหมอลำชัดกระดอ
แม่นตัวมึงขึ้นว่าซุ่มนางอยู่ทางหน้าเสียนหมอลำสัตว์อยู่ตี
เอาไปอย่างก็วางสัตว์
มึงเห็นว่าแหงนข้อเทแลอยู่ เห็นแตะป่ายใจเกินร้อยซุ่มนางอยู่ทางหน้าเมื่อเช้ากินยากระจายเส้นหมดได้นี่
เป็นอย่างล่ะตัว
ปวดเอ็นข้อดิ
แต่ว่าก็บ่เป็นตาดีใจดอกซุ่มนั่งข้างในนั่นซุ่มข้างนอกนั่นดีแล้ว
เป็นหยัง
ซุ่มข้างในปวดขี่เพราะตายแล้วออกมาได้ก็มี
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว เฮ้ยสมนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
เอาฝ่าคนไปตัว ขอเสียงคนบ่ทันในเงินดิจิตอลนะจ้า เอาคือสัวแท้ เขาได้เบิดเงี้ยนเขาได้เบิดบ้านเบิดเงี้ยนแล้ว พระเจ้าเขาบ่เฮ็ดเอา ด้วยโพดดิ ไม่ใช่หนึ่งแปดคนได้เบิดตั้งแปดคนเลยเฮียนเดียวด้วยในพริบตาเลย80,000สำหรับกูนี่บ่ได้น้ำมูลเสียใจมาคักเลยล่ะโต
เป็นหยังขึ้นมาได้
บ่ได้ละกูสแกนหน้าบ่ผ่าน
มันบอกว่าจังไหนก็แอป
มันว่าหน้ากูบ่จูนกับระบบ บ่ได้เลยแม่
เอาพี่น้องกันที่เป็นคือกันนะมันมึง
แต่ว่าบ่ต้องเสียใจดอกพี่น้องซุ่มบ่ทันใดนั่นซุ่มใดก่อนเฮาเขาใส่เงินเบิดแล้ว อีหลี
มึงเอาไปใส่อหย่าง
เอาไปใส่หนี้ค่าเลขกับตัว
อันบ่แม่นดอกพี่น้องแท้กุมภาวะเขาเจ้าบ่ค่อยเล่นเลขบ่ค่อยใส่หนีค่าเลขดอกเขาเจ้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาไปซื้อปุ๋ยติตรง
เล่นเพ่แข้งไปยัง เบิดมือเบิดเว้น
ก็สั่งยังกับสิแต่ละ5 บาทหรือว่ามือเนาะ แต่ละ20ปุ่นเอ็ดพร้อมตัวละ5 คือกิ้งปานยัง
มึงหูจักว่า
ไม่หยัง
พี่น้องมาหลายๆเนี่ยเขาจะมาเบิ่งหยัง
เอากระมาเบิ่งเฮาตัวเนาะ
โน่โน่บ่แมนเขาจะมาถามเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอย
ไม่หยังสั่น แมนบ่ล่ะใส่ละน้องเพชรกับน้องแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยอยู่ใส่ขอเสียงแม่จ้า
งานเสียกูว่าบัดเนี่ย
ใส่ละน้องเพชรกับน้องพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
นี่ฮะมึงกับกูว่าแม่น้องเพชรน้องพลอย
เป็นหยัง เป็นหยัง
น้องปอบก็น้องเป อีชุดเขียวๆน่ะน้องเป้า อีชุดแดงๆนี่สิแม่นกระสือก็ได้บุ
จักรยาน
มึงอย่าไปยืนอยู่แม่มผู้เดียวนะโตคน
ไก่ ไม่ว่ากูย่านจะของ
หน้ากูว่ามันลิงกูเพราะว่าหยุ่มมาใหม่
ลิงกับลิงเต่าได้ยาม
โอ้ยแต่มันกูก็ตะหมองสีพ่วงเนาะ
หาว่าสันว่ามันผ่านรถไถเหยียบมาก มันผู้ให้เขาเถอะบึง
โอ้ยสะพ่อกูบ่ได้เงินดิจิตอลนะมูเนาะ
แต่ว่ากูคือเงินแต่ละตัว
เงินหยัง
เขาออกมาโศกันโดนเติมแล้วผมมีผู้ใดรู้เอาเงินไม่เขาจะค้นเลยเนี่ย
มึงได้ยินกูบอกใส่โกนหูงไว้ปอบ
ไม่หยัง
กุมเพราะว่า
ไม่หยัง
ขี่ที่มักมวน เว้ย ไปจะไหนมาพ่อหน้าพ่อตาถามข้าวถามข้าวกันสกอนอยู่ดีสำบายบ่
โอ้ยอยู่ดีสำบายขายของเนี่ยเดี๋ยวนี้ ขั้นสมผักขายใส่ตลาดสดเนี่ยกลุ่มพ่อบ้านนี่ขายดี ดีมือละ4 ถุง5 ถุงสั่งให้ละ5 ถุงก็มี
มาแล้ว
คนนั้นเด็ก
เห็นบ่แต่บ่บอกหากับบ่มาเด้ เออนั่น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ป้าเจ้าคืองามกว่ามูเถอะแม่
บอบนี่
พี่น้องนั่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่นี่พ่อหูจักร่วมจำเจ้าได้เนาะ ขอบคุณหลายๆแม่เด้อ ขั้นชมผักไปขาย
เออ
ขายดีเป็นตะไนตรง
เออ
พวกขันมาจูมันกินหรือไม่ได้กินบ่
เอาว่าอาทิตย์ว่าหันมาขันมาสู่ตัวกินมันแสบอยู่เด้
แซ่บบ่ แซ่บก็ไม่ได้กินอีกดอกเดียวนี่
เป็นหยัง
กูปวดตีน มันคันดูหลาย
อีผียำนามึงเฉพาะมันนัวหายนัวขาด มาแล้วตกบนหนาดัง
มาแล้วเกี่ยว30โอ้90 ล้าน แต่ตอนถือเลขไม่ไหมก็มาหูจักกูแน่เนาะ มาหูจักตอนเงินเหมือน เจ้าไปตัดอ้อยรับจ้างละไปมือนี่ เออเอาโอเคตามนั้น
อืม
ขายของแต่ว่าเปิดธุรกิจขายของก็ขายบ่ดีโต้ง
เออ
โต้งโต้งไปหาอีแม่ในโต้งแล้วไปต้องมีเงินก็มีอ๋ออยู่
จ้า ขอบคุณค่ะ คุณนายมันพ่อคุณนายอรดีอยู่ใส่มาหาคุณแม่ด่วนค่ะ คุณนายไก่อยู่ใส่ออกมาหาคุณแม่ด่วนนะคะเด้อ
คุณนายไก่บ่เห็นเห็นแต่คุณนายอ๋ออยู่นี่เอา
เออ
ขายของขายบ่ดี บ่ดีมันเป็นน้ำเศรษฐกิจหรือว่าลูกค้าบ่มีเงินซื้อก็ได้บูแค่ได้มาขายให้หมู่ให้พวกนี่ล่ะซื้อซอยในเด้อเบือง
เออกูเหมาอย่างเดียวกูเหมาหมด
โอเคเด้อ
เออ
เหมา
เออ
ไม่ยากดอกในฐานะครับเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันน่ะนะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เฮ้ยกลุ่มพ่อบ้านเงินหลายอยู่เด้อตรงขอบคุณค่ะแม่ จ้า
ผู้ใดเสียเงินมาให้ตลกเอามาให้ช่วงนี้เลยค่ะ
เป็นหยังล่ะ
พากันลังเอามาให้ช่วงนี้เลย
เป็นหยัง
เจ้าน้อยบอยสิริชัยออกมาตัวข่อยเก่งได้เอา ดีถ่ายแต่ลูกบอยพอยุหัน มันก็ยากดอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันหมู่พวกค้าขายยังก็ต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกัน
โอ้ยมึงมาได้ซื้อดอกอีบึงสิเหมาแล้ว
เออเอาแน่ตี
เออ
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายอย่าง
ขายโล่งศพ
กูเศร้าเหมาแล้ว
เอามันมีโปรโมชั่นเนี่ยบึง
โปรโมชั่นเนี่ยไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
กูเอาอันแถม
ซื้อได้ที่ขันโต้ง
ก็ยากหรอกเออที่ซื้ออยู่อีกจัก40-50 ปีซะก่อน
ก็โดนแท้
พอท่านได้อยากตายแหม ช่วงนี้ก็ใส่ยาที่โกโหที่กลางไปซะก่อน
สร้างมาไปทัวมึงเดชสบายดีบ่
อายุดีสมัยอยู่เด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยากน้ำหลานแม่เฮ้ย
ใช่หลาน
นี่เด้
เอาลูกไป
ลูกไส้
เอาบ่
เนี่ยมันป่าแบบผัวไม่ก็เลยมาถีบลูกไปกูเลี้ยง
โอ้
กูได้ยินแต่เทศกลุ่มพม่าเขาจะบอกกันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก แม่นี่หลีแม่นความเพลินมาถึงเจ้าของ
เอาหลานมันคือเป็นตาสั่งแท้มันซื้อมาจากไหนล่ะ
หรือว่าบอกบอย
ก็มาถึงถาดกับซื้อนี่จะเนาะ ใจว่ากูหยอกหลานมึงเนี่ย
ยอมต้องมาเป็นตะมวน
มันหนาบิดหนาเบี้ยวอยู่แต่เฮ้ย บอยเอ้ยบอย กูเบิกเงินกับอะไรบอกห้ากินข้อมึงเลย
เอาอีนี่แม่เนาะ
อะไรเป็นตาสั่งเห็ดกู
กูหยอกน้ำเนี่ย
เอาไปกันไปหยอก
เมื่อหันกูสิไปเอาเงินมาให้มือกองพะนะ กูหยอกเนี่ยเอา
หยอกนี่ตัวไม่หยอก
ตา มันเป็นตาโลโลของสัน มันเป็นสีตาน้ำจี บอยไอ้บอยบักแง่งแก้ใส่มือ กูขอเป็นบุตรบุญธรรมกับบ่ได้
ว้าย เป็นบ้าติ เดี๋ยวเพิ่งหนากวันพ่อเผาเราจะมาเป็นบุญบุญธรรมอย่างย่ำนี่
เฮ้
เฮ้ย
ยซุ่มนี่หยอกหลานก็บ่เป็น วิธีการหยอกหลานมันต้องหยอกให้มันตื่นมันทวง
เออหยอก
มึงบ่เคยมีหลานมันบ่
บอกกูบ่เคยมีหลานจักเที่ย
อ่ะเบิ่งกูสิหยอกให้เบิ่งมานี่นะ
เอาหยอกอีพนักงานธกส
มึงกูจักล้านบ่ เบิ่งนะเบิ่ง
เออ
ตั้งใจเบิ่ง
เอากูตั้งแล้ว
จ้า
หากินของกดเตือนเบิด
มาเลยมาเลย
เอ้ย บอยไอ้บอย นี่มันเงียบมาแล้วนะเคียงอึ้งตึงนะเคียงอึ้งตึง
อย่ามาเด้
ขันเมียมันนั่นหนึ่งก็ล้มรถจักเทีย นอนกอดกันเลี้ยงรถ
บ่ว่าแล้ว
เฮ้ยเผยแอนเผย
อีปอบมึงเป็นคนละบอย มันมาเป็นบอยสิริชัยได้นี่อันนี้บอยหลานกูได้นี่
เอาบอยใช้ก่อนดิ
บอยหลานย่า
บอยหลานญาติโตเอาตรง
ว่าเป็นบอยไม่ยัง
เอา ท่านมันคากลัวมันปวดเหี่ยวนี่โตมึงใส่แพมเพิร์สมาให้มันก่อน
อีปอบมึงหลานกูปวดเหี่ยวอีหลี
เหี่ยวกับ
เปิดเปิด
มันมาแม่นติละอ๋อ90 ล้าน
โอ้ยเข้าปากกู
ร้านอีนี่เหี่ยวก้นปืนสีน้ำ เอาปาดโด
ยัง
มันได้แจ็คเดือนละก็ไง
2 เดือน
เอาคือไงแท้
ขนาด2 เดือนกับสักปีตัว2 ปีที่สั้นไหนมันคือสภาพของโลด
เอาตรง
ไม่ยัง
เวลาเสื่องกันจะไม่ได้ใส่ถุงหูหิวพุ่นที
กูยังคืนอย่างน้ำหลานกูจะสวนมันยังเป็นบาวมา19 ปี20 ปีมันเดียวไปพลาดไปใส่ อีหามึงกูจะบอกสุมึงฟันมันได้เสียในแนวมัน
แนวทางไหน
ตั้งแต่กี่ก้อนกูจะได้พ่อบอกนี่เขามาหามกูเฮออกกูเพราะว่านี่ล่ะ
มา
เออ
เอาบอกทุกฟัง
เบิ้งกูจะบอกสุมึงฟังนี่หัวแดงๆใหญ่ๆบานเพอเวอร์นี่
เออ
อันนี้มันได้แนวธรรมะย่างรอได้นี่
โอ้ยบ้านยังรอมาปลายบ้าน
เออ
ลำมันนี่เด้
แล้วมันมาหาเอาเนี่ยบ้านหน้าแบก
อีโต้ง ใส่หำมันเด้
ดงเมือง
โอ้ยใส่ดงเมืองว่าใส่หำใหญ่แท้ มันเป็นตะหยอกไอ้จมูย โอ้ย มันเต็มกำดีแต่เนาะบอย อุ้ย ห้าตาเดียวห้าตาเดียว
เจ้า หลานกูจะเป็นเดี๋ยวอีปอบมึง
มันได้แท้บอกบอยมันคุยใหญ่นะ
หนีไปนอนหนี
เอา
ไปหลาไปนอนไปมันนอนไว้ยิ้มข้อพับแรงแงงอยู่นี่
กูไหวหกเทียหลักกับพ่อใด
เอาหลานนอนแต่ก่อนมันนอนไว้ยิ้มไปหลาไปนอน
เป็นอย่างตรง
กูตื่นค่อยหลานกู
โอ้ยกล้วยหลานยิงจะเป็นไงเนาะ
เอาไปสิล่ะ
นี่ผู้ที่ให้อีหลี
นี่กูจังสี่จังกับปวด
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนีไม่ออกไปตายอยู่แม่ผุนออกไป แม่บอกไงได้ออกไปออกไปไปไป
ร้อยแล้วกูไปพบเนี่ย
อย่ามากวนนี่ผียำหนามึง
อีหามึงไอ้มันไปปล่อยไอ้ผู้สาวเก่าบ่อยสิที่ใช่เลยนั่น
ก็ตั้งสิพูดสาไปด้วยแม่หนาแม่กูจะค้นได้นั่น เงินต่อ10 ล้านกูก็ถ้าได้พ่อ20 บาทเด้
มันเบิดแล้ว
โอ้ยจ้างเก่งไว้เถอะ เป็นตั้งได้อยู่ดีสบายบ่มีลูกมีผัวบ่
ยุดี มีผัวอยู่แต่ว่าผัวบ่เซิงจักเทียบ่นอนน้ำจักเทียนอนน้ำไก่อยู่นะ
เอาแต่ได้โตนแท้
มันไปเซิงไก่ผมก็ได้ผู้
เอาบ่ได้เสื้อแค่เทีย
บ่
เอาก็คือผัวกู
ผัวมึงมีอยู่ติโอ้ยได้ผัวดีแท้บ่
มีนั่น มีผัวดี
บ่
เออ
เซิงซุมือเลยติ
เรื่องเสมอ
ไม่หยังล่ะ
มันจ้างกูจะมือ
เรื่องซุมือกูก็บ่
เออมันดีดีเด้อยากผัวกูน่ะ
ดีแล้วไหน
เอาเนี่ยมันเสื้อมาก่อนให้กูเห็นเสียงสิละเออมึงเออมึงเจ็บปวด
โอ้ยเจ้าแน่ ผัวมันเสียงกระเทยปวดขี่หามึง ที่มึงมีผัวมาเบิ่ง
เออกูว่าเอาผัวเป็นตัวเป็นตนเด้
ไม่หยัง เป็นหยังล่ะ
อ กูอยู่เป็นโสดมันจังดี
ดีมองไหน
อยู่เป็นโสดมันดีสีไผก็ได้ สีทหารนี่มันเจ็บมันปวดสีตำรวจมันแห้งเสียบแห้งมันว้ายแต่ว่าสีกำนันขั้นกับผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวนี้ที่ตื่มหาตื่มเล็กหน่อยแม่รุ่นเจ็บยัดกูอาญาอยู่
ไม่หยัง
มันว่ากูฉีดสูตรหอม
ไม่ยังละขี่สูตร
หนีหอม
บอกไปว่าตาลิตนแต่อีโตง
มันเป็นอย่าง
เอาอีโตงมันได้ผัวเถ่า
เอา
กินแต่เหล้าเมาแต่ยาสูบยาบ้าเป็นหมูเด็กน้อย
ว้าย
กินเหล้าขาวซับเอา
สิว่าได้เนียงกินคือมาเกียบนี่บ่
เอ้ยหำบ่แข็งแก๊กเทียเป็นตาลิโตง
เอ้า หยุดอยู่นี่ค่ะกูสิไม้ปากมึงตั้งสารนะมึงอยากกินน้ำให้พยาบาลบ่ เนี่ยแต่มาบอกทุกทีสมหาได้ผัวกูไม่เคยกินเหล้าได้เราว่ากินยาว่าสูบแล้วกูสิบอกให้
ใหญ่
แม่นหยัง
ผัว
ผัวกูไปนอนหน้าค่ะ
มาแล้ว
เบาหยังเบาหาเบาหาเบาทุกทีตัวจะได้
เอ้าพ่อมตัว
ที่รักจ๋า
คนอ่ะ
ไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
ขนาดกูหัวขย่องลงเลยนี่ไอ้นี่
เราจ๋าเจอน้องมาเย็นหน่อยสิ กินสิกินสิที่รักกินนานนาน
จังสิแล้วตื่นเช้ากันมาไม่กินแต่เราเขาบ่แดกแกมาเล่นมาแดกกับบ่เขาเราก็บ่ถือ นอนน้ำห้องเราจะขาพักกูอยู่รวยรวยอยู่หมาสี่แม่มันก็จะกูยิงผิดผักซ้ำ
หมดแล้วขอเมียอีกคน เงินบักลา
เศร้าหยุด
มาเปลี่ยนกับตาซะพี่
หยุดแล้วจะไปกวนหลานมันนอนหนีไปไกลๆกู
เอามาเงินมาจาก
แยกสภาพมากวนกู
ขวดหน่อยนะ เอาเรา
ไปสักก้อนเนี่ยกูเฮ็ดบุญในท่านมื้อนี้กูตั้งใจมาเฮ็ดบุญในท่าน
โอ้ยกระจังเงินเอาเงินมาก่อน
ไปไกลๆกูจะสภามากวนกูพากันจะไปตายหาตายโหงมาท่านเนี่ยจะเป็นนอนมากให้มากค่ะ ที่มากกับปากเป็นหีเหม็นบอ ควรว่าแบบนี้เอาผัวมึงจะเป็นคือผัวข่อยบ่มันก็ปวดคือพวกขักแท้แต่แบบกูจีนถึงเอา อยู่ มันก่อนเจ้าค่ะ มันตายยังก็สวยแท้ ตื่นสับขึ้นมาพอมีเวียกมีงานยังหาของกินลองของลองของเงี้ยนั่นเงี้ยนี่เย็ดไม่มันนี่
เดี๋ยว
เป็นหยัง
จะว่าไผ
ไว้ไว้ผัวไม่ได้ไว้พระ
เดี๋ยวไป
อย่าจะมาสารแน่ปะนั้น
มาเอาเงินมา
แกจะพามากวนกูให้กูเฮ็ดบุญในทางกับพาสะกอนหันหน้าไปทางคุณให้กูเฮ็ดบุญสะกอน
เงินมาก่อน
หันหน้าไปทางคุณสะกอน หันหน้าไปให้กูเฮ็ดบุญสะกอน เยี่ยว บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพา ไปอย่าฝ่ามากวนกูกูใส่บาตรสะกอนไป
ใส่กันเสียมาแล้วก็แล้ว
ไปนั่งถ่ากูอยุพุ่นแหม่ไปนั่งถ่ากูอยุพุ่นแหม่กูใส่บาตรสะกอน
หลายเหลี่ยม
ไป
โอ้ยเนาะ
ฟังความกู กูเป็นเมียมึงเลย เฮ้ยไปนั่งตายอยู่พุ่นอ่ะ โอ้ยบอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ
โอ้แต่เจ้าบอกผัวเจ้าบอกพากูย่านในสวนกูสลาเนี่ยเหมือนเศร้าอยู่นะ
โอ้ยขอเราซะแตกมึงก็ขอหน้าแขกมึงมาปาไปตรงมึงมาปา
โอ้ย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 มึงเป็นบ้าดิมึงได้สิมาหาว่ากูมาพามาเกาย้อนฉีกกาสกินปากมึงแล้ว
คอยออกคอย
ค่อยบอก
แม่มันนี่เตะพระโซ่ผัวแล้ว
เตะผัวเตะผัว
เอาเขาใส่บาตรกูเสียไปใส่บาตร
ได้แหบบ่เนาะกูบ่ได้
เขาใส่บาตรเสีย เขาเสียเอาแม่ไม่จะไปเกลียดดินเราบอมยุพุน
ไม่ออก
ไม่หยัง
เบิดบ้านดงเมืองมีอยู่ปั่นเดียวน่ะมา
จะมาหาตียุกินกินตาเทว่าเป็นน่ะนะ เปิดเพื่อน เดี๋ยวว่าเขาน่ะนะ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวพวกหนาได้มาสิแม่อยู่นี่นะ สูในผัวแล้วไม่กูสูในพายอยู่ที่บัดนี้ เฮ้ย เขาก็ยิ่งเงี้ยตายแม่มันซะ
โอ้ยเขากูบ่ว่ามันเป็นตะนัวแต่นะ
เขาจะได้ไม่เงี้ยอุบาทอุปโลกแท้
ปูปูเอาเงินปูปูปูเงินเงินเงินปู
ผู้ตายผู้ส่งมาป่ะเนี่ย
ผู้ตายแล้วตอนผู้เป็นมาเนี่ย
เอาให้แล้วโลดที่ตนเล่าเมียเราหลาย
เจริญพร
เฮ้ยแม่ได้แล้วกันดีแน่
เอาไม่ออกบ้านนี้คือโหดแท้
ขอบคุณค่ะ มา <laughs> ม้วนเจ้าค่ะ เปิดดีๆจะปลาเขียงหรือจะปลาตรงบัน
นี่ไม่ใช่ที่ป่าลูกโป่งแจ้
ก่อนใช่ไหม
อุ้ยบาทสอด
หลวงพี่ ใส่บาตรแล้วขอพรเลยเจ้าค่ะข้าได้โชคได้ลาภ
โอ้ยอยากได้พร
เจ้าค่ะมาขอพรโดยเฉพาะได้นี่
เอาไป วัดนี้ว่าใส่พรใส่แต่สีตา
ตายบ่ มึงได้จิตตาแทนพรบ่บัดนี้ให้กูใส่น้ำเนี่ยบาทนั่นน่ะ
มึงได้หยังน่ะมาใส่บาตรที่นี่
เอาเตรียมตาไปเลย
ป้าเต็มตาหมูกู
เอาบุญเนาะ
ได้หยังก็ใส่ไปโลดถอดเกือบใส่บาตรนั่งที่นี่เจ้าว่าไปได้มาแต่ใส่เบิ้งแปลมาจะลงท่านดีนี่ มึงเห็นอย่างนี้ป่าซิ่ว
เอ้ามึงบอกกูถอดเกือบใส่บาตรบ่แม่นติ
อีนี่ก็จะได้มาเข้าใจความหมายของกูเนาะ
เฮ็ดจังไหน
กูบอกว่ามึงถอดเกือบมาดิมึงอย่างนี้ตามเอาไปใส่บาตรที่ปอบ
โอ้ยแห่งปืนแห่งหนาอยู่แห่งเรียนหนังสือ
ไอ้ มึงจะสะปือคือใส่บาตรกงพานไรถอด
เอามีคนปึกอยู่ติ
ได้ยังไงมาใส่บาตร
เอา มะพร้าว
มึงเปรียบมาตะต้นไหน
เอามะพร้าวกรอบหมุยได้โต
อาป้าเปรียบมาตะกอหมูย่างดี ได้ยังก็ใส่ไปโลดได้บุญบรรณาธิษฐานดี
ๆเอาที่ฐานดีๆกันเด้อ เอา สาธุเด้อมื่อนี้ลูกหลานเอามะพร้าวจากกองมุยมาใส่บาตรไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะมะพร้าวสุกคาต้น ขอให้ลูกหลานในถือเลขเลยเด้อสาธุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมะพร้าวสุกคาต้นแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
โอ้ยเดี๋ยวคุณตายยอมมะพร้าว ตาบายกูจะมาเบี้ยวแม่เพื่อนตายรถกล้วยให้ลิง
เตรียมตาก็ดีตัว
โอ้ยกูหลุดน้ำไปจะมากูเยี่ยวแตก โอ้ย
ที่มาลุ่นน้ำพาไปยังลุ่นซุ่มอยู่ใต้ต้นบักตาลบักตาลสิล่นใส่ยังไง
จากว่าปีใดก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ต้นบักตาล มึงได้ยังไงไม่ใส่บาทที่นี่
โอ้ยตอนแรกว่าจะเอากล้วยสุกมามันเหี่ยวคือหำพระโพด ไม่ได้เอามาจ้า
ไม่ออก
เจ้าค่ะ
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นอย่างน้อ
เต็มแล้ว
ก็ยากดอกว่าจะโอนเงินให้มีความเพ่บ่ เราเตรียมเงินมาให้ย่างดี500
โอ้ยคือดีแท้
แต่มาบ่ย่างดอกสอยดาวเบิดแล้ว เอาของสำรวยสอยดาวเลยแล้ว
ของตำรวจหรือไปงานมาตะโลงท่าน
ลงท่านจะมาท่านชั้นไล่เนาะ สาธุเด้อปูเด้อมือนี่ผู้ขาเอาชั้นไล่มาใส่บาตร
สาธุ
ขอให้โล่งศพผู้ขาขายดิบขายดีขอให้คนตายใส่ไว้เด้อสาธุ มนต์
มันคือจังองคุลิมานใช่ไหม
เอาอีน่ะจะได้บ่มีแนวมาใส่บาตรน้ำหมู
โอ้ย โอ้ย เอาน้ำมะพร้าวสั้นไล่กับว่ามีดอก
นี่หยัง
แต่หัวใจดวงน้อยๆนี่
ไม่ มาบอกไปทั่วที่ทั่วแดนเลยพี่น้องหลายๆเดือนไหมพระนี่เนี่ยฝาบาทโขกกับผาก
โอ้ยบอกคือจะไม่เคยมีอย่างกันเลยเถอะ
มาโทษมาบอกไปไทยเฮียนเดียวกันแต่เอิญผู้ใหญ่บ้านมาไหมปากเลยนี่แล้ว
จำบ่ได้บ่อยู่ข้างถาดเมื่อนั้นดี
โอ้ตาเสีย
เจ้าของเราดีๆได้
ผมมาบอกไปทั่วที่ตัวเดนนี้จะมาไก่ยามาเศร้ายามาเศร้าแม่ออกพระนี่พระ
เจ้าของบวชได้เมื่อใด ทำจริงเลย
เก้าอี
อีกแค่หัวอีแค่เก้าพระพระ
พาแม่มึงติดผัวกู โอ้ กูมาอายุก็เป็นเสียงคุณคุณ
สวัสดีครับคุณเมียครับสวัสดีครับ
มึงคือบ้านสินนอนนา
กูมาเบิ่งแอนอรดี
แอนมันจะแม่มึงใส่คนละวงคนละวง
เอามือก้อนขึ้นมาอีสันนะ
เจ้าภาพใจเงินเพิ่มมันเลย ตืม
เอามาเพิ่มกับแถมระเบียบหัว
ไม่เสียกูมา มึงจะจีเสียงแม่มึงแค่บักปอบมึงป้าป้า จีโต
ไม่ยังอีกวันนี้
หาคุ้มตู้เย็นกูซักตากแดดไว้ กูมันเสียวมาห่มหาจะแตกอีก
หัวเสียพ่อ
หาเสียก็ไม่ต้องใช้แม่นหยังเลยดิอยี่หน้าผากตรง
โอ้ยดีหูกู
อีตรง
ไม่ยัง
มันคือถุงน่องกูเทละตรง อีหามึงถุงน่องกูอีหลีมึงเอามาปาดเย็นแม่มึงหัง นี่เดี๋ยวนี้
เอา
เอา เก๊กเก๊กเก๊ก
เป็นหยัง
หัวมึงจี
ถูกต้อง
หัวมึงคือมาสี่กูบัด
แกโอ้กูว่าอยู่คือเป็นคุณ
ไม่หยังล่ะ
กับบักอันนี้ละเสื่องกูอยู่ขอกไก่น่ะ
โอ้ป้ามึงไปเซิ่งผัวกูตีมึงไปเซิ่งผัวกูตี
จังไดละบัดนี้
มันแสบมันนัวเนาะ
หนีเลย หนีน้ำไปเซิ่งมันเลย
ไปไปไปสี่รบพอ
เอาอยู่ในนี้สุดเลยผัวพี่บ้าผู้เดียวกันตีมันถอด
ที่หามึงผัวคุณเป็นบ้ามีแถมมาเป็นพระอีหลีพระปลอม
มึงก็มาคิดว่าอ่านแน่นอน
มันบวชโกงแม่มันตอนแม่มันตายมันบ่อยากสึกจังเวียนมันมาบวชสมัยพนัน
อุ้ยมึงก็ได้เนาะอีนี่นะมึงกับพ่อปันกันกับผัวมึงน่ะมึงอย่ามาเบา
หรือแต่ ไป ตรง
นี่หยัง
อีหามึง
เป็นหยัง
แต่ว่าใส่บาทแล้วคือดีแต่ว่า
เป็นหยัง
โลงศพกูสิได้ขายแล้ว
เอามึงจะได้วางสั้น
อันเด้ผัวมึงตายแล้วเนี่ยนั่น โอ้ย
เอามาบอกเป็นตะกูดีใจแต่มันมาจะเบิดเว้นเบิดกรรมกูคักแท้
บ่ติดเลยตรง
เดี๋ยวกูเช็คเบิ่งสะก่อน อีแกบ่ติ่งเลยมาหมายหรือ
ตายแท้แน่นอนอุดหนุนเลยเพีย
มึงมีชนิดแบบไหนโลกโสมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
มีอันเย็นก็อันบ่เย็น
ขอเย็นสุด
เอาเย็นชุดๆเลยสิ
แมน
บาทนี้ให้กูสีดฟอร์มาลินเนี่ยบ่
สีดมาพร้อมเลย
มันจะมาเนาเนาะตู้
แมน
บาทนี้ให้กูจัดงานเลยบ่
จัดมาพร้อม
มีผู้บวชอยู่บ่ไปเอาผัวกูบวชก็ได้
โอ้ เอามาเลย
ได้การที่บาทนี้ดอกไม้นี่มึงจะเอาดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้ปลอม
ขอดอกไม่สุด
มันแพงในตัว
แพงกับสร้างมัน
งานศพมันต้องยิ่งไงผัวตายทั้งเทียแต่ว่า
แมน
กูท่านนี่ตายจะมาหาพ่อมึงหลงศพจะมาหาพ่อมึงเนาะ
เอาตรง
แม่นยัง
มันคือบวชจูงผัวไว้แท้
ยี่สันดานผมไม่ได้บวช
นี่ยังค่ะ
ผมกูลวง ใจเย็นๆพี่ยะสภาพบูว่าครับปนันเพราะว่าหันว่าได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวได้สิซื้อมาถวายวัดผุน
กูที่ว่ามึงซื้อใส่กู
ยะสมาตีลูกตีแม่กับตีมาตีมันขายผุน
กูได้ละใคร
นี่อีเตเซอยู่นี่
อีเตเซ
พี่
ขาย
พี่
ขาย
ใจเย็นๆคุณพี่สุดรอเมียหลาย <laughs> ว่าซื้อบ่หากับบ่เป็นหยังได้พี่แต่ว่าตอนนี้มีให้เศร้าอยู่เศร้าบ่ล่ะเย็น
เอาไปหยัง
เศร้าไปนอนเลย